ต่อกันนะครับกับ StarCraft สอง เนาะ Wings of Liberty นะครับแคมเปญนะครับตอนที่ สี่ นะฮะ แน่นอนว่าในด่านที่ สี่ เนี่ยจะมีตัว tech อัปเกรดมาให้แล้วนะครับ จากเงินที่ได้มา หนึ่งแสน บาทตั้งต้น ขออนุญาตลงเป็น Stimpak ของ Marine นะครับ ฉีดใส่ Marine เสียเลือดนิดนึงนะครับเนาะ แล้วก็ยิงเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นนะครับ สิบห้า วิ โอเค ตังเหลือ ห้าหมื่น ตรงนั้นเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วไปกันที่
The Mobius boys think there's
ด่าน ที่ สี่ครับผม ซึ่งด่านนี้เนี่ยก็จะว่าในเรื่องของการ Smash and Grab นะครับ ตามชื่อด่านเลย ช่วงชิงวัตถุโบราณแข่งกับ Zerg นะครับ ที่มี Guardian หินเป็นผู้ดูแลเนาะ เจ้านี่นะ เราจะมาเอาให้ได้ แต่ว่าระหว่างทางก็จะมีภารกิจเสริมอยู่แล้วด้วย
Not enough minerals.
ใช่ครับ Medic ตัวที่สองมา ระหว่างที่ผมจะจัด formation ให้กับ Marine นิดนึงนะครับ
The Zerg severely outnumber the Protoss forces.
เดี๋ยวจะมีพวก
It is likely the Protoss will fall shortly.
Protoss มา ตอนนี้ด่านนี้จะเริ่มพาให้เรารู้จักกับ Protoss แล้วนะครับ
Well, here's the plan. Then we've got to get that artifact before the Zerg overrun the whole place.
โอเค นี่ฮะ เพราะว่า Zerg อยู่ข้างบนนะครับ Zerg กำลังฝ่าด่านเข้าไปเอา เราต้อง
Warning!
จบด่านนี้ก่อนที่
Protoss stalkers are gathering at our perimeter.
Zerg จะดันเข้าไปหาวัตถุโบราณได้นั่นเอง โอเค แล้วก็จะมี unit ใหม่มาให้เรานะด่านนี้เนาะ
Incoming transmission.
เป็น Marauder นะครับ
I got something new for you, cowboy.
เจาะเกราะได้ดีเลยนะ Marauder ตัว นี้ แล้วก็เขายังจะมี
Marauders, the latest word in big bada boom hardware.
skill ที่ยิงแล้ว slow ได้ด้วย ตอนนี้แต่ตอนนี้ยังไม่มี นะ
I ain't sure this is the best time to be experimenting, Swan.
โอเค ผมจะให้ Marine ถอย
Best time there is. Let the Marauders loose against those stalkers and you'll see.
Marauder tank นะครับถึกด้วยยิงไกลกว่า แต่ว่าจะยิงช้ากว่าหน่อย แต่ว่าแรง มันเจาะเกราะกว่า งงไหม อะไรอย่างนั้นนะครับ เอาไว้เหมาะกับการปะทะกับ Zerg ปะทะกับ Protoss สิ ใช่ครับ สังเกตดีๆว่า Medic อยู่ข้างหลังนะฮะ แต่ว่าเจ้า Stalker เนี่ยยิงทะลุมาเลยนะ มองข้ามตัวหน้าหน้าเล็ง Medic ก่อนเลย บ้าไปแล้วนะครับ โอเค
Insufficient Vespene gas.
ตอนนี้เรายังไม่มีแก๊สนะครับ ผมจะสแปมเก็บมาเก็บตัวแรกไปก่อนระดับหนึ่งนะ ประมาณ สิบห้า นะครับ แล้วค่อยแบ่งย้ายไป เราจะยังไม่รีบอะไรนะ เอา Marine มาเพิ่มอีกสองแล้วกันนะ เออ supply block ไป ไม่สิบห้าแล้วแบ่งเลย เพราะว่าเจ้านั่นจะเสร็จแล้วนะครับ ผมไม่น่ารีบสร้างเลยนะ เพราะว่าสร้างไปก็ยังอัปเกรดไม่ได้เนาะ ไม่มีแร่ ไม่เป็นไร
Additional supply depots required.
ด่านนี้ผมก็จะเริ่มออกอาการเลอะเลือนแล้วนะฮะ <laughs> โอเค
Additional supply depots required.
รอแร่เต็มร้อยเนาะ เราจะต้องพยายามอัปเกรดก่อนนะครับ ทุกๆด่านเลยก็ดีมากเลยนะฮะ เพราะว่าศัตรูมันอัพมาแล้วไง เราต้องรีบอัพตาม tech tech เราต้องตามมันให้ทันนะ
Warning,
ไม่งั้นเราจะเล่นลำบากแล้ว
incoming Zerg attack wave detected.
นี่มีพยายามวิ่ง run by มาเลยครับ ทะลุ Marine เรามาอ้อมหลังก่อนเลยฮะ เล่น Medic ก่อน
Piece of me, boy.
โดน เมื่อกี้โดน Hydralisk Ling อะยิงแบบไม่เห็นอะเกือบตายเนี่ย แค่ร้อยกว่าแล้ว แล้วก็ spam spam เอส ซี วี ต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เนี่ยระหว่างที่มีแรกก็จะสลับสร้างระหว่าง Marauder กับ Medic ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกันบ้านอีกหน่อย โอเค เอส ซี วี ตัวนี้ผมจะเอาไว้ใช้เป็น Builder โดยเฉพาะเลยนะครับ ให้เขารอสร้าง อ่าถอยมาหนึ่งช่อง ถ้าใกล้เกินเนี่ยเดี๋ยวมันจะยิงจากข้างล่างขึ้นมานะฮะ เราจะรอให้มันเดินมาตรงนี้เนาะให้มันมากองกองกัน ระหว่างที่มันเดินเนี่ยเราก็จะฉวยโอกาสยิงไปนะแต่ผมไม่ได้อัพ rank บังเกอร์มา ไม่รู้ว่าถึงไหมเพราะเมื่อกี้เลือกเป็น Stimpak ก่อนนะครับ โอเค พอถึงร้อยปุ๊บก็จะลงอย่าพึ่งดีกว่าเราเอา Medic ก่อน โอเคครับผมจะพยายามไม่ให้มันมีการตัดมีการต่อคิวเยอะเนาะมันเป็นการมันดีตรงที่แบบเราไม่ต้องสั่งหลายรอบใช่แต่ว่าข้อเสียคือเราเราเสียเงินไปแล้วนะไม่ได้เราเราไปลงอยู่ในนี้ละอะไรเงี้ยห้าสิบแทนที่จะเอาห้าสิบไปสร้างอย่างอื่นที่มันยังไม่ได้สร้างอะไรเงี้ย มันจะเร็วกว่านะครับแต่นั่นแหละครับมันบางทีเราก็ลืมไง ก็บางอย่างถ้ารู้สึกว่าไม่รู้จะใช้อะไรแล้วก็คิวคิวไปนะครับ พยายามผมจะคิวไว้ประมาณ สองสาม ตัวไม่เกินนะ เพื่อที่ว่าเงินที่เหลือจะได้ไปทำนั่นนู่นนี่ได้เนาะ
Additional supply depots required.
เร็วๆสิ supply ไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> มาแล้ว เข้าไปข้างใน มันจะตีโอกไม่ดีครับ ไม่มีทางหรอกฮะฮ่าโดนยิงขวางไว้ โอเค อันนี้ผมจะเอาเต็มเลยนะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตัวนั้นนะครับให้ครบ ไม่สิ เราต้องสร้างเผื่ออีกสาม แล้วเอามาอีกสามนะครับ เอามาเป็นตัวคอยซ่อมเพราะเดี๋ยวมันจะบุกมาเป็นระลอกนะมาเรื่อยๆเลย
Not enough. Upgrade complete.
โอเคกันบ้านรอ
Not enough minerals.
เป็น Marauder หนึ่ง Marine สองนะครับเข้าบังเกอร์ไป Medic ผมเท่าไหร่ละห้าแล้วนะครับ ที่เหลือก็
Not enough minerals.
อะ โอเค อัปเกรดได้เมื่อกี้ได้อาวุธละเหลือเกราะนะครับ รอไป แน่นอน Marauder มา
Not enough minerals. Not enough minerals.
Marauder อีกหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ภารกิจหลักก็คือไปเอา artifact ให้ทันนะครับตอนนี้ Zerg ก็ดันเรื่อยๆแล้วกดดันเรา ใช่เราจะมี quest เสริมนี่ครับเก็บ Protoss Relic เนาะเพื่อจะเอามาเป็นทำงานวิจัยนะครับอัปเกรดตัวทีมได้ ซึ่งในด่านนี้เหมือนจะมีอยู่สี่อันด้วยกันนะครับ เราจะต้องไล่เก็บให้หมดแล้วก็รีบไปเก็บ artifact ให้ทันก่อน Zerg อ่าประมาณนั้น เอส ซี วี อีกตัวหนึ่งก็ครบแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้สร้างปิดไว้ จะทำเป็นช่องเล็กๆไว้เดินนะฮะ เดี๋ยวรอมันบุกมาอีกรอบแล้วเราจะออกไปแล้วนะครับ เออจะว่าไป barrack ลง barrack อีกสองดีกว่า ใช่มันช้าไป ปิดแล้วเดี๋ยวแล้วก็ด้วยความที่ supply depot เนี่ยมันสามารถ ลดตัวลงได้นะครับมุดใต้ดินแล้วก็เป็นช่องให้เราเดินออกไปมาได้นะ อันนี้ก็ชอบมากนะครับ เป็นฐาน เดียวมั้งเป็น supply เดียวที่สามารถแบบหุบหุบโผล่ได้ supply ของ Zerg ก็จะเป็นตัวบินอะไรเงี้ยขยับไปไหนมาไหนได้ supply Protoss ก็เป็นเหมือนแหล่งพลังงานด้วยนะครับคอยให้พลังงานกับสิ่งก่อสร้างอื่นๆด้วย มันก็จะมีจุดเด่นในแบบของมันนะเนาะนี่คือเสน่ห์ของเกมนี้นะครับสามเผ่าแต่แตกต่างกันในแบบของตัวเองแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะ ค่อนข้างหาเกมมาเทียบยากนะผมไม่ได้บอกว่าเกมนี้ดีที่สุดนะครับแต่มันดีที่สุดจริงๆ จากประสบการณ์ คนที่เล่นเกมหลายแนวนะครับแล้วเกมสร้างฐานก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมชอบเล่น แล้วบ่อยครั้งอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะผมเล่นเกมสร้างฐานจบไม่กี่เกมนะครับ แล้วจบแล้วมาเล่นซ้ำอย่างเงี้ย ยากมาก หนึ่งในนั้นก็ มีแค่ StarCraft แล้วมั้งแล้วก็มีอันหนึ่ง Battle Realms แล้วก็ Warcraft ใช่ ที่เล่นซ้ำหลายรอบได้
Upgrade complete.
อีกสองอันผมจะลงเป็น reactor นะครับเพื่อ double ตัว Marine เนาะ
You rang. Need some triage?
Medic ห้าคนกำลังดี หกเจ็ดแปด เอาไปเก้าที่เหลือเป็น Marine ไปเดี๋ยวผมจะไปเก็บ artifact อันที่สองก่อน
Standing by.
ไปจะใช้ Marauder เยอะหน่อยเนาะด่านนี้เขาขาย Marauder น่ะก็ต้องใช้ Marauder นี่แหละ
Where does it hurt?
เพราะว่าต้องเจอกับ Protoss นะครับมี Zerg มานิดหน่อยแต่ว่าเราต้องฝ่า Protoss ไป Zerg จะไปได้ครึ่งทางแล้วครับ โมแต่โม้ตายเถอะเราเสีย Marauder หนึ่งฮะ เสีย Marauder แค่ตัวเดียวนะถือว่าคุ้มนะครับ
Add-on complete.
โอเคอันนี้ผมควรจะเคลียร์นะ เพราะว่าตัว creep จะทำให้เราเดินช้านะครับแต่ว่า Zerg จะวิ่งเร็ว
This is crazy, man.
อู้
We can't take the Zerg in a stand-up fight, and you know it.
ระวังระวังระวัง โอเค
Leave the tactics to me, Tychus.
แล้วผมจะเริ่ม spam Marine แล้ว
You gonna give me orders?
เก็บ Stalker ก่อน เจ้านั่นแล้วมาเจ้านี่เห็นไหมครับมันจะเล็ง Medic เราก่อนนะ ตลอดเลย เสีย Medic ไปประมาณกี่ตัวน่ะ Medic เหลือสี่โอ้ Marine ก็หายครับ เดี๋ยว ไปเก็บมา โอเคกลับบ้านรอ
The doctor is in.
Medic แปดตัว
Where does it...
โอเคกลับมาครับ <coughs> ได้อันที่สองเรียบร้อยนะ เอส ซี วี ตรงนั้นผมจะเอารอซ่อมนะฮะแล้วก็สามเลยดีกว่าตรงนี้มันจะมีตัวบินด้วยมันชอบเอา Hydralisk มา เวรกรรม ถอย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  มาช้าก็งี้แหละ เออสังเวยไป ซ่อมไว้ซ่อมไว้ซ่อมไว้ โอเค พอมันมาเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบนะครับป่ะ Marine มา อ่าตั้งคีย์ลัดไว้ครับ เต็มเลย supply block อีกแล้วนะฮะ
Must be an emergency.
โอเค unit สร้างจนแบบผมคุมไม่ทันแล้วอ่ะ อ่ะเปิด Stimpak ให้หมอ heal สักพักนะครับ พอเลือดเต็มแล้วค่อยมันจะดันเข้าไปเอง <laughs> เราจะเก็บ pylon มันก่อนนะครับแหล่งพลังงาน โอเค ทิ้งระยะไว้ แค่นี้เดี๋ยวเราก็ดันยาวๆได้แล้ว แต่ว่า Marine เนี่ยด้านหน้าครับใช่นี่มันจะมี เจ้า Sentry กับ High Templar นะละลาย Marine ได้ดีมาก นั้นผมจะเลยเลยจะต้องเอา Marauder เนาะยิงได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็ถึกกว่า แต่ว่าเราจะเข้าไปล่อซื้ออีกแล้วนะ ก่อนจะไปล่อซื้อเก็บ pylon ก่อน อ่าเพื่อตัด damage จาก Photon Cannon เนาะ อ่ะอย่าอย่า please อย่าบ้าจี้เพื่อน โอเค ได้แล้วเราก็ลง High Templar ครับถึงมันจะช็อตเห็นไหมมันจะถึกนะ ต้านไป โอเคเรียบร้อยถอย เราเสีย Marauder ไปแค่หนึ่งตัวนะครับแต่ Marauder เหลือสี่ตัวแล้วปั๊มมา Marine ล้นเกิน ไปต่อเนื่อง เวลาไม่เหลือแล้วครับเพราะว่า Zerg เข้าไปในในแนวกั้นแล้วต้องเร่งแล้ว ไปโดนถ่วงเวลาด้วยเจ้า shield energy shield นะครับโล่พลังงานนี่
Base is under attack.
ที่บ้านได้อยู่นะ ละลายเวรกรรม ไม่เป็นไรถือว่าล่อไว้ นี่ครับเป็นการแบ่งเบา damage <laughs> ไปไปไป ได้อยู่ เข้าแหล่ง pylon เลย โอเคเรียบร้อย
Base is under attack.
ต้องเชื่อในพลัง Stimpak ครับ มาฮะ ด่วนครับ โอ้มีโอ้ยากสุดมีนี่ด้วย มีอะไรนะวอยเลยนะครับ มีตัวบินมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มเลยแบบศัตรูก้าวหน้ากว่าเรามากอะเรายังไม่มีตัวบินเลยศัตรูเล่นตัวบินแล้ว โอ้ เราดูมันอัดป้อมอัด unit สิ โอ้แล้ว Photon Cannon เกลื่อนมาก วางอย่างกับผู้เล่นเล่นนึกว่าไม่ใช่คอม แล้วมี sentry คอยเปิดโล่นะครับซับ damage ตลอดทางแบบนี้แม่เจ้า โอ้ที่ไม่อัพ damage มานี่คือถ้าไม่ได้อัพ damage ที่ Engineering Bay ครับ ไม่ได้ลง tech นะ ยิงไม่เข้านะเมื่อกี้มันจะแบบนานมากนะครับ โอ้ โอเคครบสี่อัน Zerg ยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะฮะผมมาตรงนี้แล้วครับ Protoss raid ครบแล้วภารกิจเสริมนะฮะเอาไปอัปเกรดแล้วมันมันเพื่อเพื่อทีมเราเองนะเราจะได้เก่งขึ้นเลยต้องเก็บนะเป็นภารกิจเสริมที่ สำคัญมากๆและน่าทำมากๆนะ โอเคเราจะให้ทุกคนมาก่อนจะเข้าสวิตช์เปิด Stimpak ครับเล่นตัวกลางก่อนโอบมาเลย Guardian หิน ผู้ที่คอยปกปักรักษา artifact นะฮะ นั่นแหละครับล้มไปสองเรียบร้อย และตัวที่สามเป็นอัน เสร็จพิธีครับส่วนของอันนี้ก็เป็นของผม แข่งกับ Zerg Zerg ก็จะมาเอาเหมือนกัน <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวไว้ครับผมเรียบร้อยแล้วสำหรับด่านนี้เนาะขอบคุณมากที่มาสนุกสนานด้วยกันนะเดี๋ยวยังไงลุยกันต่อด่านต่อไปในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้แค่นี้แหละสวัสดีครับ